เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนก็คงเคยได้ยินชื่อของเกม Free Fire กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะจากโฆษณาหรือจากคลิปวิดีโอไฮไลท์ต่างๆ ในแว็บแรกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเกมยิงปืนหน้าใหม่บนมือถือที่เด็กไทยชอบเล่นกันในช่วงนี้ แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วนั้น ในปัจจุบันเกม Free Fire เป็นเกม Battle Royale ที่โด่งดังที่สุดในไทย และก็ในหลายๆ ประเทศด้วย ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของเกม Free Fire กันว่ามันพัฒนาตัวเองจากเกมมือถือหน้าใหม่ ที่โดนวิจารณ์อย่างหนักตอนเปิดตัว จนกลายเป็นเกม Battle Royale บนมือถือ ที่ครองใจเหล่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่ไปได้ยังไง ไปชมกันเลยครับ และเหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปของเราก่อนใครนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงจุดเริ่มต้นของเกม Free Fire แล้วล่ะก็ มันคงต้องย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของกระแสเกม Battle Royale ซะก่อน ในปลายปี สองพันสิบห้า ได้มีเกม เอช วัน ซี วัน หรือ King of the Kill เปิดตัวขึ้นมา ซึ่งมันนับว่าเป็นเกมแนว Battle Royale เกมแรก ๆ เลย ที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นจำนวนมาก จนทำให้เกมแนวนี้เริ่มเป็นกระแส ในปี สองพันสิบเจ็ด ความร้อนแรงของเกมแนว Battle Royale ก็ถูกจุดให้ติดขึ้นไปอีกระดับด้วยการเปิดตัวของเกม Battle Royale ฟอร์มยักษ์ อย่าง Player Unknown Battleground หรือที่รู้จักกันในนาม พับ จี ในตอนนั้นความโด่งดังของ พับ จี ได้ทำให้กระแสกระหึ่มไปทั้งวงการ เพราะมีผู้เล่นทั่วโลกนับล้านล้านคนต่างหลั่งไหลเข้าไปเล่นมัน ในอีกด้านหนึ่ง ความโด่งดังของ Battle Royale ก็ทำให้มีนักพัฒนาเกมมากมาย ต่างกระโจนเข้าไปในกระแสสุดฮิตนี้ จนทำให้เกมแนว Battle Royale ออกมาเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่จะเล่นได้แค่บน พี ซี เท่านั้น แน่นอนว่าเมื่อมีโอกาสตรงหน้าขนาดนี้ ทาง Garena ค่ายเกมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ก็ไม่วายที่จะกระโดดเข้ามาในตลาดเกม Battle Royale ด้วยเช่นกัน โดยปกติแล้วเราก็มักจะเห็นแต่ Garena นำเข้าเกมจากต่างประเทศมาให้คนไทยได้เล่นกันใช่ไหมครับ แต่ในรอบนี้เอง Garena ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าในเมื่อกระแสของเกม Battle Royale มันมาแรงขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่สร้างเกมขึ้นมาเองเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม Garena ไม่ได้วางแผนที่จะสร้างเกม Battle Royale บน พี ซี เหมือนกับเจ้าอื่นๆ ในทางกลับกัน Garena ได้วางแผนที่จะให้เกม Battle Royale ที่พวกเขาสร้างอยู่นี้เล่นได้บนมือถือเป็นหลัก เหตุผลที่ Garena ตัดสินใจทำแบบนั้นก็คงหนีไม่พ้นการที่พวกเขารู้ดีอยู่แล้วว่าในภูมิภาคเอเชียนั้นมีผู้ใช้งานมือถือเยอะกว่าผู้ใช้งาน พี ซี หลายเท่าตัว ซึ่งก็แปลว่าหากทำเกมฮิตได้แล้วล่ะก็มันจะมีจำนวนผู้เล่นมากกว่า พับ จี ที่อยู่บน พี ซี ซะอีก จากจุดนั้นเอง Garena เลยจัดตั้งทีมนักพัฒนาขึ้นมา ที่มีชื่อว่า หนึ่ง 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 Dots และทีมนั้นก็ให้กำเนิดเกม Free Fire ซึ่งมันนับเป็นเกมแรกอีกด้วยที่ถูกพัฒนาโดย Garena เกม Free Fire เปิดตัวในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่เปิดทดสอบในช่วง Closed Beta ในเดือนตุลาคม ที่น่าสนใจก็คือ Free Fire ไม่ใช่เกม Battle Royale บนมือถือเกมเดียวในตอนนั้น เพราะในเดือนตุลาคม สองพัน พันสิบเจ็ด ค่าย NetEase ก็ได้เปิดตัวเกม Rule of Survival เช่นกัน หลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เกม Free Fire ก็ได้รับความสนใจไม่น้อย ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เพราะมันก็ถือว่าเป็นเกม Battle Royale บนมือถือเกมแรก ๆ ที่เปิดให้เล่น มีหนำซ้ำยังเป็น Garena เองเลยด้วยที่เปิดให้บริการ เลยทำให้ชื่อเสียงของมันโด่งดังขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตาม เส้นทางของเกม Free Fire ก็ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะมันต้องฝ่าฟันปัญหาและดราม่ามากมายกว่าจะโด่งดังมาได้อย่างทุกวันนี้ ในตอนนั้น Free Fire ได้รับทั้งกระแสในแง่บวกและแง่ลบปะปนกันไป โดยหลักๆ แล้วกระแสแง่ลบจะมาจากการที่ตัวเกม มีภาพหรือกราฟิกที่ไม่ค่อยถูกใจคอเกม Battle Royale เท่าไหร่นัก เพราะผู้เล่น Battle Royale ส่วนใหญ่ มักจะคุ้นชินกับตัวเกม Battle Royale บน พี ซี ที่มีกราฟิกสวยงามมากกว่า พอมาเจอกับ Free Fire ที่มีกราฟิกแบบเรียบๆ เลยรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ นอกจากนี้เกม Free Fire ยังถูกโจมตีอีกด้วยว่าเป็นเกม Pay to Win หรือต้องเติมเงินถึงจะชนะผู้เล่นคนอื่นได้ ซึ่งทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในการเล่น หลังจากที่เปิดตัวได้ไม่นาน ตลอดปี สองพันสิบแปด Free Fire ก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนคนที่เล่นได้ต่อหนึ่งแมตช์ให้กลายเป็น ห้าสิบ คน การปรับ interface ต่างๆ ให้ดูทันสมัยขึ้น การเพิ่มระบบกิลด์และระบบที่ทำให้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ การเพิ่มตัวละครใหม่ที่ตรงกับสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคนมากขึ้น การเพิ่ม skin และแฟชั่นใหม่ๆให้โดนใจผู้เล่น การเพิ่มแผนที่ใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาและอื่นๆอีกมากมาย ด้วยการอัปเดตเกมอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้เล่น Free Fire ได้เสพคอนเทนต์ที่สดใหม่อย่างสม่ำเสมอจากทางนักพัฒนา ซึ่งมันก็ส่งผลให้ฐานผู้เล่นของเกมนี้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาสั้นๆ ในปีเดียวกันนั้น หลังจากที่ตัวเกม Free Fire เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ก็ได้มีผู้คนมากมาย ผันตัวจากผู้เล่นไปเป็นยูทูบเบอร์เพื่อทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า ในช่วงนั้นได้มียูทูบเบอร์มากมายหลายช่อง แจ้งเกิดจากการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire กระแสอันโด่งดังในปี สองพันสิบแปด ของ Free Fire ได้ทำให้มันกลายเป็นเกมที่ถูกดาวน์โหลดมากที่สุดเป็นอันดับที่ สี่ ในโลกอีกด้วย ความร้อนแรงของ Free Fire ไม่ได้หายหรือซาไปเลยในปี สองพันสิบเก้า เพราะทาง Garena ได้ตัดสินใจที่ยกระดับเกม Free Fire ไปอีกขั้น ด้วยการจัดทัวร์นาเมนต์ e-sport ของพวกเขาอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้มีการแข่งขันระดับลีก หรือโปรลีกทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเกิดขึ้น ทัวร์นาเมนต์ต่างๆของ Free Fire ที่ถูกจัดขึ้นมานี้ก็ไม่ได้เป็นแค่การแข่งขันเล็กๆ เพราะแค่ใน Free Fire Pro League ของประเทศไทย ก็มีเงินรางวัลชิงกว่า สี่ ล้านบาทแล้ว การแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นมานั้น ได้ทำให้มุมมองของเกม Free Fire เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะก่อนหน้านั้นหลายๆคนจะมองว่า Free Fire เป็นเกมเด็กเล่นที่ไม่ใช้ฝีมือ แต่พอมีการแข่งขันแบบจริงๆจังๆแล้ว กลับพบว่า pro player ของ Free Fire ก็ต้องมีการวางแผน ใช้กลยุทธ์และฝีมือในการเล่นไม่แพ้เกม Battle Royale อื่นเลย และในปีเดียวกันนั้น Free Fire ยังมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลก อย่าง Free Fire World Cup สองพันสิบเก้า ที่กรุงเทพอีกด้วย ซึ่งก็ได้สร้างปรากฏการณ์หน้าใหม่ในประวัติศาสตร์การแข่งขัน e-sport บนมือถือ ด้วยการมียอดผู้ชมพร้อมกันสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านคน และมีผู้เข้าร่วมงานกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน
และแชมป์ในปีนี้ตกเป็นของทีม
Evo Capital from Indonesia!
Evo Capital
หลังจากที่ประสบความสำเร็จใน Free Fire World Cup สองพันสิบเก้า แล้ว การีนาได้ต่อยอดไปอีกขั้น ด้วยการจัดทัวร์นาเมนต์ Free Fire World Series สองพันสิบเก้า ที่ประเทศบราซิล โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า สิบสอง ล้านบาท ซึ่งก็ได้ทำสถิติยอดผู้ชมพร้อมกันสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้ง เพราะมีผู้ชมการแข่งขันพร้อมกันกว่า สอง ล้านคน
Level up di sini bakal coba untuk melakukan ya, revive dulu.
Revive dulu tutupannya langsung Alok kayak dia dinyalain gitu aja, bakal coba revive lagi oleh seorang level up tentunya pakai M P empat puluh-nya.
Oke. Benar-benar.
Jason gak bakal dikasih lari tapi masih ada waktu untuk revive. Bakal dimajuin.
Oke, bakal bergerak masuk ke dalam dan
Ditembak, nah itu dia Corinthians dari Brazil berhasil mendapatkan booyah sekali lagi.
eh,
ผู้ที่ติดตามวงการ Esports ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่ายอดผู้ชมระดับ สอง ล้านคนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ และการที่มีผู้ชมการแข่งขันระดับโลกมากขนาดนี้ ก็ต้องยอมรับเลยว่า Free Fire คืออีกหนึ่งเกมที่จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากในวงการ Esports อย่างแน่นอนครับ ด้วยความร้อนแรงอันต่อเนื่องของเกม Free Fire ทำให้ในปี สองพันสิบเก้า เป็นอีกปีที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เกมเล็กๆที่คนกลุ่มน้อยเล่นอีกต่อไป และในปลายปีนั้น Free Fire ได้มียอดดาวน์โหลดพุ่งขึ้นไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง โดยมีผู้เล่นที่เล่นเป็นประจำกว่า ห้าสิบ ล้านคนในทุกๆวัน นอกจากนี้ Free Fire ยังได้รับการโหวตให้เป็น Best Popular Vote Game หรือเกมยอดนิยมที่ถูกโหวตมากที่สุดใน Google Play Store ปี สองพันสิบเก้า ด้วย การที่มียอดดาวน์โหลดขนาดนี้ทำให้มันแซงหน้าคู่แข่งอย่าง พับ จี Mobile จนสามารถลบคำดูถูก และกลายเป็นเกมบนมือถือที่ถูกดาวน์โหลดมากที่สุดไปได้สำเร็จอีกด้วย ที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ Free Fire จะถูกโจมตีและวิจารณ์ด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่ตัวเกมกลับมียอดผู้เล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกับกระแสซะอย่างนั้น Free Fire ไม่ได้มีแค่จำนวนผู้เล่นเท่านั้น แต่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า มันก็ทำสถิติมีรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่น ล้านบาทได้ด้วย ในปี สองพันยี่สิบ Free Fire ได้วางแผนที่จะมีการจัด Esports อันยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ด้วยการจัดทัวร์นาเมนต์ในแต่ละประเทศอย่างต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันระดับลีกในไทยอย่าง Free Fire Pro League Season สอง เองก็ได้ยกระดับด้วยการเพิ่มเงินรางวัลเป็น ห้า ล้านบาท ในส่วนของการแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลกนั้น ทางการีนาก็ได้ตั้งใจจัดให้มีทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอีกหลายรายการ ด้วยรูปแบบที่แปลกใหม่ยิ่งขึ้น เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับผู้ชมทั่วโลก ในปีนี้การีนาได้วางแผนที่จะปฏิวัติวงการ Free Fire ครั้งใหญ่อีกรอบ ด้วยการสร้าง Free Fire Max ขึ้นมา โดยตัว Free Fire Max นั้นจะเป็นด้านตรงข้ามกับ Free Fire ปกติอย่างสิ้นเชิง เพราะตัวเกมจะถูกออกแบบสำหรับมือถือสเปคแรง ซึ่งจะมีกราฟิกและเอฟเฟกต์ต่างๆ แบบจัดเต็ม แตกต่างจาก Free Fire ปกติที่มีกราฟิกแบบเรียบๆ ซึ่ง Android รุ่นประหยัดและรุ่นกลางก็สามารถเล่นได้แล้ว ถ้าเกิด Free Fire Max เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะก็ มันก็จะเป็นการอัปเกรดอีกครั้งที่เข้ามาปิดจุดอ่อนของเกม Free Fire ได้อย่างดีเลยทีเดียว ในตอนนี้ไม่ว่ากระแสของเกม Free Fire จะถูกมองว่าเป็นยังไงก็ตาม เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วว่า มันเป็นเกม Battle Royale บนมือถือที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลกไปแล้ว และในอนาคตมันก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเติบโตในเร็วๆนี้เป็นแน่ ถ้าหากลองนับเวลาจากตอนที่เกม Free Fire เปิดตัวแล้วล่ะก็ ในตอนนี้มันก็มีอายุได้เพียง สอง ปีนิดๆเท่านั้น ซึ่งนับว่ามันพัฒนามาไกลมากจากจุดเริ่มต้น และถ้าลองสังเกตดูในแต่ละปี Free Fire จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ตัวเกมได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เพื่อให้คู่ควรกับจุดยืนของเกม Battle Royale อันดับหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรกหลายๆ คนอาจจะมองว่า Free Fire เป็นเกม Battle Royale ที่ Garena ทำขึ้นมาตามกระแส แต่ทั้งระยะเวลาและผลงานที่มันทำได้ ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Free Fire ก็คือเกม Battle Royale อีกเกมหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และสร้างความบันเทิงให้กับเกมเมอร์ทั่วโลกได้ไม่น้อย ไม่แน่ว่าในอีกหลายปีข้างหน้า ถ้า Free Fire ยังคงรักษามาตรฐานแบบนี้ไว้ได้อยู่ มันอาจจะกลายเป็นหนึ่งในเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลก เทียบชั้นกับเกมฟอร์มยักษ์บน พี ซี อื่นๆ ก็เป็นได้